สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ฟังดูอาจจะเอ่อเครียดเครียดๆนิดหน่อยเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละครับ แต่เราจะพยายามทำให้มันเป็นเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจมากขึ้นนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พอพูดถึงคำว่าประหยัดหรือ frugality เนี่ยเอ่อภาพในหัวหลาย ๆ คนผมว่านะ มันอาจจะแบบนึกถึงความลำบาก ต้องอดทน อดกลั้น
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนต้องปฏิเสธความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปหมดเลย ต้องกินของถูก ใช้ของเก่าอะไรแบบนั้นเนาะ
ครับครับ เหมือนคำว่าประหยัดมันคู่กับความทุกข์ หรือบางทีก็กลายเป็นขี้เหนียวไปเลยก็มี
อืม จริงค่ะ
แต่ถ้าเราลองคิดใหม่ล่ะครับว่าจริง ๆ แล้วการประหยัดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การอดทนอย่างเดียว แต่เป็นเหมือนเออทักษะหรือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งในการใช้เงินแบบฉลาดฉลาดนะครับ
อ๋อ ใช้เงินเพื่อซื้อความสุขที่มันยั่งยืนกว่าเดิมอย่างนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ น่าสนใจมากใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดการประหยัดอย่างมีความสุขนี้แหละครับ มาดูกันว่ามันต่างจากที่เคยเข้าใจกันยังไง แล้วก็เอ่อจะทลายความคิดว่าคนประหยัดต้องตระหนี่เสมอไปได้ไหม
ค่ะ แล้วก็หาวิธีใช้เงินที่มันสร้างทั้งเงินออม แล้วก็ความสุขไปพร้อม ๆ กันได้จริงหรือเปล่า
ใช่ครับ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากแนวคิดหลักๆ ในหนังสือ Happy Frugal ศิลปะการใช้เงินอย่างมีความสุขครับ
โอเคค่ะ
งั้นมาเริ่มกันตรงจุดที่สำคัญมากๆก่อนเลย คือเรื่องปรับมุมมองของเรานี่แหละ ดูเหมือนว่าในหนังสือเขาจะเน้นมากเลยเรื่องความต่างระหว่างคำว่าอดออม หรือ deprivation ที่คนมักเข้าใจผิดกับการประหยัดอย่างชาญฉลาดหรือ smart frugality
ใช่เลยค่ะ จุดนี้สำคัญมากจริง ๆ เพราะถ้าเราเริ่มผิดทางเนี่ยเอ่อความพยายามต่อๆไปมันอาจจะแบบเหนื่อยเปล่าได้เลย ไอการอดออมแบบสุดโต่งที่ว่าเนี่ย คือการพยายามตัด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 รายจ่ายทุกอย่างออกไปหมดเลย โดยที่ไม่ได้ดูเลยว่ามันกระทบคุณภาพชีวิตหรือความสุขของเรามากน้อยแค่ไหน
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่างเช่นเอ่อบางคนอาจจะแบบหักดิบเลย งดกาแฟร้านโปรดที่เคยกินทุกเช้าเป็นความสุขเล็กๆ หรือว่างดเจอเพื่อน งดซื้อหนังสือเล่มใหม่ คือตัดหมดเลย กิจกรรมผ่อนคลายเล็กๆ น้อยๆ ก็ไม่เอาแล้ว
โห ฟังดูแค่นึกตามก็อึดอัดแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ คือระยะสั้นน่ะอาจจะเห็นเงินในบัญชีเพิ่มขึ้นจริงแหละ แต่พอทำไปนานๆนะคะมันส่งผลเสียต่อจิตใจมากๆเลยนะ มันบั่นทอนกำลังใจทำให้ชีวิตมันดูแบบจืดชืดไม่มีสีสันเนาะซะเลย
อืม
แล้วที่น่าสนใจคือ ในหนังสือเขาบอกว่า พฤติกรรมแบบเนี้ยสุดท้ายมันมักจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าตบะแตกอะค่ะ
ตะบะแตกยังไงครับ
ก็คือพอเราอดทนมากๆ ถึงจุดหนึ่งมันทนไม่ไหวแล้วไงคะ ก็ระเบิดออกมาเป็นการใช้จ่ายที่แบบฟุ่มเฟือยยิ่งกว่าเดิมอีก เพื่อชดเชยที่อดมานาน
อ๋อ เข้าใจเลย เหมือนคนอดอาหารมากๆ สุดท้ายก็หลุด แล้วกินเยอะกว่าเดิมอีก
ใช่ใช่ค่ะ feel นั้นเลย สุดท้ายอาจจะกลายเป็นว่ามีเงินเก็บน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำ
น่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้ไอการประหยัดอย่างชาญฉลาดหรือ Happy Frugality ที่ว่าเนี่ยมันต่างออกไปยังไงครับ
มันต่างกันตรงเจตนาเลยค่ะ คือการประหยัดแบบฉลาดเนี่ย มันไม่ใช่การหยุดใช้จ่ายไปซะหมดนะ แต่มันคือการตั้งใจใช้จ่ายหรือ intentional spending มากกว่า
ตั้งใจใช้จ่าย
ใช่ค่ะ หัวใจของมันคือการฝึกถามตัวเองก่อนเสมอ ก่อนจะควักเงินจ่าย ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยอะนะ ถามว่าเงินก้อนเนี้ยที่เราจะจ่ายไป มันแลกกับความสุขหรือคุณค่าที่แท้จริงสำหรับเราคุ้มพอหรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเปลี่ยนจากการโฟกัสที่ห้าม ห้ามซื้อโน่นห้ามนี่ มาเป็นการเลือกอย่างมีสติแทน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แก่นของมันคือการจัดลำดับความสำคัญของความสุข หรือ prioritizing happiness เราต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือสิ่งที่เราให้ค่า อะไรที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมาย มีความสุขจริง ๆ
อืม ครับ
พอเรารู้ตรงนี้แล้วเราก็จะสามารถเอ่อเรียกว่าเต็มใจที่จะตัดรายจ่ายอื่นที่ไม่สำคัญกับเราเท่าไหร่ออกไปได้ เพื่อเอาเงินตรงนั้นน่ะไปทุ่มกับสิ่งที่เรารักจริง ๆ ได้เต็มที่ ไม่ใช่ตัดดะไปหมดแบบไม่ดูอะไรเลย
พอฟังแบบนี้เออ มันดูมีเหตุผลขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ประหยัดเพื่อตัวเลข แต่เพื่อเป้าหมายที่มันมีความหมายกับเราจริง ๆ ซึ่งก็น่าจะโยงไปถึงคำถามถัดไปที่ในหนังสือให้ความสำคัญเหมือนกันคือ แล้วเราจะประหยัดไปทำไม การมีเป้าหมายชัดๆ เนี่ยมันสำคัญมากเลยเหรอครับ
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ในหนังสือเขาเปรียบเหมือน เราต้องมีเข็มทิศความสุข หรือ happiness compass ไว้คอยนำทาง
เข็มทิศความสุข
ค่ะ ถ้าไม่มีเข็มทิศเนี่ย เราก็อาจจะเดินหลงทางได้ง่ายเลย การประหยัดมันอาจจะกลายเป็นเรื่องแบบน่าเบื่อไม่มีเป้าหมาย แต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน มันจะเป็นเหมือนดาวเหนือเลยค่ะ คอยนำทาง คอยให้กำลังใจเรา โดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกท้อ หรือตอนที่ต้องเลือกระหว่างความสุขเล็ก ๆ ตอนนี้ กับเป้าหมายใหญ่ในอนาคต
แล้วเราจะหาเข็มทิศความสุขของตัวเองเจอยังไงดีครับ ในหนังสือมีแนะนำวิธีไหมครับ
มีค่ะ เป็นกิจกรรมง่าย ๆ แต่เขาบอกว่าทรงพลังมากนะ คือให้ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองเงียบ ๆ สักพัก อาจจะสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที มีกระดาษปากกาหรือจะจดในมือถือก็ได้ แล้วลองตอบคำถามนี้แบบซื่อสัตย์กับใจตัวเองที่สุดเลยนะ ว่าอะไรคือ สาม สิ่งสำคัญที่ถ้าเราได้ทำได้มีหรือได้เป็นแล้วเนี่ย ชีวิตเราจะมีความสุขมีความหมายมากขึ้นจริงๆ
อื้อหือ
ตอนคิดเนี่ยไม่ต้องไปกังวลเรื่องเงินหรือข้อจำกัดอะไรตอนนี้เลยนะคะ เอาแค่ความต้องการลึกๆของเราจริง
น่าสนใจครับ เป็นการบังคับให้คิดถึงแก่นความสุขของตัวเองจริง ๆ เลยนะเนี่ย แล้วตัวอย่างคำตอบในหนังสือมีอะไรบ้างครับ เผื่อเป็นไอเดีย
ก็หลากหลายมากเลยค่ะ เพราะความสุขคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ บางคนคำตอบอาจจะเป็นเรื่องเออการได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น ไปกินราเมงอร่อยๆ สัมผัสวัฒนธรรม
ครับ
บางคนอาจจะฝันอยากเข้าคอร์สเรียนทำขนมปังที่อยากเรียนมานานแล้ว หรืออาจจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาหน่อย เช่น การมีเงินก้อนแรกไปดาวน์บ้านหลังเล็ก ๆ ของตัวเอง
อ๋อ
เรื่องในชีวิตมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ฟังดูเห็นภาพตามเลยครับ และพอเรามีภาพเป้าหมายพวกนี้แล้วเนี่ย มันจะมาช่วยเรื่องการประหยัดในชีวิตประจำวันได้ยังไงครับ
พลังของมันอยู่ที่การสร้างภาพในใจค่ะ หรือ visualization พอเรามีภาพเป้าหมายที่มันชัดเจน แล้วมันก็แบบน่าตื่นเต้นอยู่ในหัวเราตลอดเวลา เช่น นึกภาพตัวเองกำลังเดินเล่นอยู่ชิบูย่า หรือกำลังอบขนมปังหอมๆในครัวใหม่ๆ
ครับครับ
หรือเห็นยอดเงินในกองทุนอิสรภาพมันค่อยๆ เพิ่มขึ้น ภาพพวกนี้ล่ะค่ะ มันจะเป็นแรงจูงใจที่แข็งแกร่งมาก มันช่วยให้เราปฏิเสธของเล็กๆ น้อยๆ ที่มันยั่วใจในแต่ละวัน แต่จริง ๆ มันไม่ได้สำคัญกับเป้าหมายใหญ่ของเราเลยเนี่ย ได้ง่ายขึ้นเยอะมาก
อ๋อ เหมือนกับว่าเราไม่ได้แค่กำลังปฏิเสธกาแฟแก้วละร้อย หรือเสื้อลดราคาตัวนั้น แต่เรากำลังเลือกที่จะขยับเข้าใกล้ภาพฝันของเรามากขึ้นทีละนิดนิดๆแทน
ถูกต้องเลยค่ะ มันเปลี่ยนจากการที่เราต้องต่อสู้กับความอยาก เป็นการเดินทางไปสู่เป้าหมายที่เรารับแทน ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะไม่จ่ายเงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น มันไม่ใช่การสูญเสียนะ แต่มันคือการลงทุนในความสุขที่ใหญ่กว่าในอนาคตของเราเอง
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ทีนี้พอเรามีทัศนคติที่ถูกคือ smart frugality แล้ว แล้วก็มีเป้าหมายหรือเข็มทิศความสุขชัดเจนแล้ว ขั้นต่อไป ในหนังสือเขาแนะนำเครื่องมือหรือเทคนิคอะไรที่มันจับต้องได้ ที่จะช่วยให้เราทำตามแนวทางนี้ได้ง่ายขึ้น สนุกขึ้นบ้างไหมครับ เหมือนเป็นอุปกรณ์ช่วยเดินทางอะครับ
มีแน่นอนค่ะ เขาเรียกว่าเป็นกล่องเครื่องมือของนักประหยัดสายสุข หรือ Happy Frugalist Toolkit เลยนะ มีหลายชิ้นที่น่าสนใจแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงด้วยค่ะ
โอ้โห มีเป็นกล่องเครื่องมือเลย งั้นเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าครับ ชิ้นแรกคืออะไรครับ
ชิ้นแรกเป็นกฎที่เอ่อหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว แต่เขาบอกว่ามัน work มากในการจัดการกับกิเลสเฉพาะหน้า ก็คือกฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
twenty-four hour rule ทำงานยังไงครับเนี่ย
ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ คือเวลาเราเจอของอะไรสักอย่างที่มันแบบกระตุ้นต่อมอยากได้ปุ๊บปั๊บขึ้นมาทันที โดยเฉพาะเวลาเราเล่นเน็ตท่องออนไลน์ แล้วเจอโฆษณา เจอของลดราคาที่มันล่อตาล่อใจอะค่ะ
ครับครับ บ่อยเลย
แทนที่เราจะกดซื้อทันทีด้วยอารมณ์นะตอนนั้น ให้เราบังคับตัวเองนิดนึง กดใส่ตะกร้าไว้ก่อน หรือกด wish list ไว้ แล้วตั้งกฎกับตัวเองเลยว่า จะยังไม่ตัดสินใจซื้อจนกว่าจะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วค่อยกลับมาดูใหม่
อ๋อ คือให้เวลาตัวเองได้คิดได้ไตร่ตรองก่อนสินะครับ แล้วผลมันเป็นไงครับ มันช่วยได้จริงเหรอ
เขาบอกว่าจากข้อมูลที่รวบรวมมาเนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ พอเวลาผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรากลับไปดูของชิ้นนั้นอีกทีเนี่ย อารมณ์อยากได้นะตอนนั้นนะคะ มันจะลดลงไปเยอะมาก หรือบางทีก็หายไปเลย
โหจริงดิ
จริงค่ะ เพราะเรามีเวลาได้คิดมากขึ้นไงคะ แทนที่จะใช้แค่ความรู้สึกอย่างเดียว เราจะเริ่มถามตัวเองละว่า เอ๊ะ เราต้องการมันจริง ๆ หรอ หรือแค่อยากได้เพราะเห็นโฆษณา เห็นคนอื่นมี
อืม
แล้วมันจำเป็นกับชีวิตเราตอนนี้แค่ไหน หรือเงินก้อนนี้เอาไปทำอย่างอื่นที่มันเข้าใกล้เป้าหมายเรามากกว่าได้ไหมนะ กฎนี้มันช่วยกรองไอการซื้อตามอารมณ์หรือ impulse buying ได้ดีมากๆเลยค่ะ เหมือนสร้างระยะห่างระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองของเรา
น่าสนใจมากครับ เป็นเทคนิคง่ายๆ แต่ดูมีพลังทางจิตวิทยาเหมือนกันนะ เหมือนช่วยให้เราแยกความต้องการจริง ๆ นี้ ออกจากแค่ความอยากได้ want ได้ชัดขึ้นด้วย ทีนี้พอเราจัดการกับความอยากซื้อของใหม่ได้ประมาณหนึ่งแล้ว มีเครื่องมืออะไรต่ออีกครับ
เครื่องมือชิ้นต่อไปเนี่ยจะช่วยปรับมุมมองการซื้อของให้มันสนุกขึ้นค่ะ คือการเปลี่ยนการช้อปปิ้งธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นการตามล่าหาสมบัติค่ะ Shopping as a treasure hunt
โอ้โห ฟังดูเหมือนเกมเลยนะครับ ตามล่าหาสมบัติมันต่างจากการช้อปปิ้งปกติยังไง
แนวคิดก็คือ แทนที่เราจะมองว่าการซื้อของคือการจ่ายเงินออกไปเฉยๆ ให้เราลองมองว่ามันคือเกมหรือภารกิจที่เราต้องใช้ฝีมือใช้ทักษะ ใช้ความพยายามนิดนึง เพื่อให้ได้มาซึ่งสมบัติที่มันคุ้มค่าที่สุด
อืม อืม
อย่างเช่น แทนที่จะเดินเข้าร้านซื้อเสื้อผ้าใหม่ราคาเต็มเลย ลองตั้งเป้าสนุกๆ ให้ตัวเองดูว่า เดือนนี้ฉันจะลองหาเสื้อผ้ามือสองสภาพดีๆ สไตล์ที่ชอบให้ได้สัก สาม ชิ้น จากตลาดนัดหรือจากร้านออนไลน์
อ๋อ
หรือสุดสัปดาห์นี้จะลองหาร้านอาหารอร่อยๆ ที่มีโปรดีๆ หรือใช้แต้มบัตรเครดิตแลกส่วนลดให้ได้คุ้มที่สุดอะไรแบบนี้ค่ะ
เหมือนเปลี่ยนบทบาทตัวเอง จากแค่เป็นผู้บริโภคที่รอจ่ายเงิน กลายเป็นนักล่า หรือนักสำรวจที่มองหาของดี ราคาดีอะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ การเปลี่ยนมุมมองแค่นี้ แต่มันส่งผลต่อความรู้สึกเรามากๆเลยนะ จากเดิมที่อาจจะรู้สึกผิด หรือเสียดายเงินเวลาจ่ายออกไป มันจะเปลี่ยนเป็นความรู้สึกแบบภูมิใจเล็กๆ หรือความสำเร็จที่ เฮ้ย เราหาของที่ถูกใจได้ในราคาดีมาก หรือเราใช้ทรัพยากรที่เรามีได้คุ้มค่าสุด
เออ จริงด้วยแฮะ
ๆ มันเพิ่มความสนุกความท้าทายให้กับการใช้เงิน แทนที่จะเป็นแค่หน้าที่หรือความจำเป็นที่น่าเบื่อ
เป็นวิธีที่ดีเลยครับทำให้การประหยัดมันไม่ดูเครียดไม่น่าเบื่อด้วย ทีนี้นอกจากเรื่องซื้อของใหม่แล้ว มีเครื่องมือสำหรับจัดการกับของที่เรามีอยู่แล้วบ้างไหมครับ เพราะบางทีปัญหามันก็อยู่ที่ของที่กองกองๆอยู่ที่บ้านนี่แหละ
มีค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่เขาแนะนำมาก ๆ เลยสำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ่อบ้านเริ่มรกแล้ว หรือมีของประเภทเดียวกันซ้ำๆเยอะเกินไป นั่นคือกฎ หนึ่ง เข้า หนึ่ง ออกค่ะ one in one out rule
ชื่อตรงตัวเลยนะครับ กฎนี้ หนึ่ง เข้า หนึ่ง ออกทำงานยังไงครับ
หลักการง่ายๆเลยค่ะ คือก่อนที่เราจะตัดสินใจเอาของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน หนึ่ง ชิ้นเนี่ย เราจะต้องเลือกของเก่าที่เป็นประเภทเดียวกัน หรือทำหน้าที่คล้ายๆกัน หนึ่ง ชิ้นออกจากบ้านไปก่อนเสมอ
อ๋อ ต้องเอาออกก่อนถึงจะเอาเข้าได้
ใช่ค่ะ ส่วนวิธีเอาออกก็แล้วแต่เราเลย จะบริจาค จะขายต่อให้เพื่อน หรือถ้ามันเก่ามากแล้วก็ทิ้งไป ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ถ้าอยากได้รองเท้าผ้าใบคู่ใหม่ ก็ต้องไปที่ตู้รองเท้าก่อนเลย แล้วเลือกรองเท้าคู่เก่าที่เราไม่ค่อยได้ใส่แล้วหนึ่งคู่ เอาออกจากบ้านไปก่อน ถึงจะอนุญาตให้ตัวเองไปซื้อคู่ใหม่ได้
อืม กฎนี้ดูเหมือนจะบังคับให้เราต้องคิดหนักขึ้นเยอะเลยนะครับ ก่อนจะซื้ออะไรแต่ละอย่าง
ถูกต้องค่ะ นั่นคือประโยชน์ข้อแรกของมันเลย คือมันสร้างแรงเสียดทานในการซื้อของใหม่ขึ้นมาทำให้เราต้องหยุดคิดจริง ๆ จัง ๆ เลยว่า เฮ้ย ของใหม่ชิ้นนั้นน่ะ มันคุ้มค่าพอที่เราจะสละของเก่าที่เรามีอยู่แล้วจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
มันช่วยลดการซื้อของซ้ำซ้อน หรือซื้อมาเก็บแล้วไม่ได้ใช้ได้เยอะเลยค่ะ แล้วประโยชน์ข้อที่ สอง ที่ชัดเจนมากๆก็คือ มันช่วยควบคุมปริมาณข้าวของในบ้านเราโดยอัตโนมัติเลย ป้องกันไม่ให้บ้านรกเกินไป
เออ จริงด้วย เป็นการจัดระเบียบบ้านไปในตัวเลย
ใช่ค่ะ แล้วมันยังทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วมากขึ้นด้วยนะ
ฟังดูเป็นเครื่องมือที่ได้ประโยชน์หลายต่อเลยนะครับ ทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องความเป็นระเบียบในชีวิต น่าสนใจมากครับ และมีเครื่องมือชิ้นสุดท้ายอะไรอีกไหมครับ ในกล่องเครื่องมือนี้
ชิ้นสุดท้ายนี่อาจจะฟังดูเรียบง่ายที่สุดเลยนะคะ แต่ในหนังสือเขาบอกว่าอาจจะเป็นชิ้นที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ ในการสร้างความสุขที่ยั่งยืน นั่นคือการค้นพบความสุขที่ไม่ต้องใช้เงินค่ะ Discovering no cost happiness
ความสุขที่ไม่ต้องใช้เงิน หมายถึงยังไงครับ
ก็หมายถึงการที่เราหันกลับมามองหากิจกรรม หรือประสบการณ์ดีๆ ที่มันเติมความสุขให้เราได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินเลย หรือจ่ายน้อยมากๆมากๆ
อ๋อ
ในหนังสือเขาแนะนำให้ลองจัดตารางเวลาให้กับกิจกรรมศูนย์บาทเหล่านี้ดูบ้าง อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง หรือ สอง สัปดาห์ครั้งก็ยังดีทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเหมือนกับเรื่องอื่นๆ ไปเลย
แล้วกิจกรรมศูนย์บาทนี่มันมีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
โอ้ย มีเยอะแยะไม่จำกัดเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน แล้วก็สภาพแวดล้อมด้วย อย่างเช่น เตรียมอาหารง่ายๆ ใส่กล่องไปปิกนิกในสวนสาธารณะใกล้บ้าน
ครับ
หรือไปยืมหนังสือ นิตยสาร หรือแม้แต่หนัง ดี วี ดี จากห้องสมุดประชาชน
อืม
หรือแค่เปิดเพลงโปรด เปิดพอดแคสต์ดีๆ ฟัง แล้วใช้เวลาจัดบ้านเคลียร์ตู้เสื้อผ้าไปด้วย
อืม
หรือจะออกไปเดินเล่นสูดอากาศในสวนสาธารณะริมแม่น้ำ หรือนัดเพื่อนมาเจอกันที่บ้าน แล้วผลัดกันเอาวัตถุดิบไม่ง่ายที่มีอยู่มาทำอาหารกินด้วยกัน
เออ ไอเดียดีนะครับ
หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างการใช้เวลาเล่นกับสัตว์เลี้ยง อ่านนิทานให้ลูกฟัง หรือแค่โทรศัพท์คุยกับพ่อแม่ คนในครอบครัวที่เราอาจจะห่างๆกันไปบ้าง
จริงด้วยนะครับ พอมานั่งคิดดูดีๆ กิจกรรมพวกนี้มันสร้างความรู้สึกดีๆ ได้ไม่แพ้หรืออาจจะมากกว่า การไปเดินห้างหรือกินข้าวนอกบ้านแพงๆเลยด้วยซ้ำ
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการตระหนักรู้หรือ awareness ว่าจริง ๆ แล้วแหล่งความสุขดีๆ หลายอย่างในชีวิตเนี่ย มันอยู่รอบตัวเรานี่แหละ แล้วมันไม่ต้องใช้เงินซื้อหาเสมอไป การได้ใช้เวลาคุณภาพกับตัวเอง กับคนที่เรารัก การเชื่อมต่อกับธรรมชาติ การเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ การทำอะไรที่เราชอบง่าย ๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบ่อน้ำแห่งความสุข ที่เราตักตวงได้ตลอดโดยไม่ต้องเสียเงินเลย มันช่วยลดแรงกดดันได้เยอะเลยนะคะว่าเราต้องหาเงินเยอะๆ เท่านั้นถึงจะมีความสุขได้
พอได้ฟังทั้งแนวคิดทั้งเครื่องมือต่างๆ จาก Happy Frugal มาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยว่า แก่นจริงๆ ของการประหยัดในแบบที่สร้างความสุขเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การไปเพ่งเล็งว่า เฮ้ย เราต้องเสียสละอะไรไปบ้าง หรือต้องอดทนแค่ไหนเลยเนาะ
ถูกต้องเลยค่ะ แต่มันคือการเปลี่ยนโฟกัสไปที่สิ่งที่เรากำลังจะได้รับกลับคืนมาต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพทางการเงินที่มากขึ้น ความรู้สึกสบายใจไม่ต้องกังวลเรื่องเงินตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดคือโอกาส ที่เราจะได้ใช้เงินที่เราตั้งใจเก็บออมมาเนี่ย ไปแลกกับประสบการณ์ ความรู้ หรืออะไรก็ตามที่มันเติมเต็มชีวิตเติมเต็มจิตวิญญาณเราได้จริง ๆ ตามเข็มทิศความสุขที่เราวางไว้
มันเหมือนเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ของเรากับเงินไปเลยนะครับ จากเดิมที่อาจจะรู้สึกเหมือนเราเป็นทาสของเงิน ต้องวิ่งไล่หาเงินมาจ่ายในสิ่งที่อาจจะไม่ได้ต้องการจริง ๆ
อืม
กลายมาเป็นว่าเราได้เป็นเจ้านายของเงินแทน
ใช่ค่ะ เป็นเจ้านายที่สามารถควบคุม สั่งการ จัดสรรเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาได้อย่างมีสติ มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เงินนั้นน่ะมันทำงานรับใช้เป้าหมายและความสุขที่แท้จริงของเรา ไม่ใช่ปล่อยให้เงินหรือความอยากมาครอบงำเรา
ฟังดูมีพลังมากเลยครับ ทีนี้สำหรับใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าเออแนวคิดนี้น่าสนใจ อยากลองเอาไปปรับใช้ดูบ้าง มีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ ควรจะเริ่มยังไงดี
ค่ะ ในหนังสือเขาก็แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องแบบหักดิบหรือเปลี่ยนทุกอย่างพรึบเดียวพร้อมกันหมดนะคะ เพราะแบบนั้นมันอาจจะกดดันเกินไปแล้วก็ล้มเลิกง่าย ให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนที่เรารู้สึกว่าเออทำได้ไม่ยากเกินไป อาจจะลองเลือกเครื่องมือสักชิ้นที่เราฟังวันนี้ แล้วรู้สึกว่าคลิกกับเราที่สุด
อ๋อครับ
เช่นลองใช้กฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับการซื้อของออนไลน์ครั้งต่อไปดู หรือลองตั้งเป้าทำกิจกรรมศูนย์บาท แค่สักครั้งในเดือนนี้ดูก่อน
ค่อยๆ เริ่ม ค่อยๆ ปรับไปทีละนิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่อยๆ สร้างนิสัยใหม่ทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็คอยสังเกตความรู้สึก สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ที่สำคัญคือต้องทำสม่ำเสมอ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองไปด้วยนะคะ เป้าหมายไม่ใช่การเป็นนักประหยัดที่สมบูรณ์แบบเป๊ะๆหรอก แต่เป็นการสร้างวิถีการใช้เงิน ที่มันสอดคล้องกับความสุข และคุณค่าในชีวิตของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
มีประโยคหนึ่งในหนังสือที่ผมอ่านแล้วชอบมากเลย เขาบอกประมาณว่า การได้เห็นยอดเงินเก็บในบัญชีค่อยๆ เพิ่มสูงขึ้น พร้อมๆ กับระดับความสุขและความพึงพอใจในชีวิตของเราที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะ แต่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริงสำหรับทุกคนที่ตั้งใจ
โห เป็นบทสรุปที่ให้กำลังใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการต่อยอดสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะนะคะ อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามเล็กๆ ให้ลองกลับไปคิดกันเล่นๆดู เป็นคำถามที่ต่อยอดมาจากแก่นของ Happy Frugality เลยค่ะ คืออยากให้ลองมองย้อนกลับไปในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้ค่ะ มีรายจ่ายอะไรเล็กๆ น้อยๆ สักอย่างไหม ที่จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้จำเป็น หรือไม่ได้นำความสุขที่คุ้มค่ามาให้เราเลย แม้แต่เพียงอย่างเดียวก็ได้
อืม
แล้วลองตัดสินใจอย่างมีสติดูในสัปดาห์นี้ ว่าจะลองตัดรายจ่ายนั้นออกไป แล้วลองนึกภาพตามดูว่า ถ้าเราเอาเงินจำนวนน้อยนิดนั้นแหละ ไปหยอดกระปุก หรือโอนเข้าบัญชีเงินออม เพื่อเป้าหมายตามเข็มทิศความสุขของเราอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ มันจะพาเราเข้าใกล้ความฝันนั้นได้เร็วขึ้นแค่ไหน
แม่คิดเลยครับ
ค่ะ แค่ลองพิจารณาดูเล่น ๆ ค่ะ ไม่แน่ว่าคำตอบที่ได้อาจจะทำให้เราประหลาดใจก็ได้นะคะ